สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมเดินทางมากับรถไฟฟ้านะครับ สายสีเหลือง ก็มาลงที่สถานีบางกะปิ คลิปนี้ก็จะมาเดินดูบรรยากาศนะครับ ย่านบางกะปิ จากอดีตทุ่งนา ก็กลายเป็นป่าคอนกรีต ก็ออกมาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ โดยออกมาทางช่องทางเข้าออกที่ 3 นะ ช่องทางเข้าออกที่ 3 เนี่ยก็จะไปเชื่อมกับสกายวอล์กนะครับ ที่ไปทางเดอะมอลล์ได้นะ ที่อยู่ด้านขวา ด้านล่างก็เป็นสะพานข้ามแยกบางกะปิ ผมก็มาทำคลิปนะครับ ที่ย่านบางกะปินี่ก็บ่อยนะ โดยเฉพาะช่วงที่มีงานก่อสร้างนะครับ รถไฟฟ้าแล้วก็การก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปิ ก็มาถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ช่วงที่เริ่มมีการรื้อทุบสะพานข้ามแยกบางกะปิ ยังไม่มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตอนนั้นการเดินทางนะครับ มาด้วยความลำบากมากเลยนะ กว่าจะมาได้นะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะ เนื่องจากว่ามันมีระยะทางที่ไกลเหมือนกันนะครับ ในย่านบางกะปินะ จากฝั่งที่ผมจะเดินทางมา แต่ปัจจุบันดูจะง่ายนะครับ เมื่อมีรถไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็มีการจราจรที่คล่องตัว ในช่วงที่มีการก่อสร้างเนี่ยรถติดขัดมากๆเลย โดยเฉพาะถนนลาดพร้าวนะครับ โอ้โห สาหัสจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ลงมานะครับจากชานชาลา แล้วก็จุดจำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกำลังเดินไปที่สกายวอล์กนะครับ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมไปศูนย์การค้าเดอะมอลล์ลงมาแล้วก็มายืนมองนะ ด้านบนก็เป็นสกายวอล์กของสถานีบางกะปินะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่มีการก่อสร้างนะครับ เชื่อมต่อศูนย์การค้าเดอะมอลล์แล้วก็มาเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทำให้การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ด้านบนก็มีหลังคานะ ก็มาเจอนะครับ เนี่ยนะมีคนมาขอทานอยู่ ทางกรุงเทพมหานครก็มาไล่ออกจากพื้นที่นะบริเวณสกายวอล์กอยู่ตลอดเวลานะ แต่ผมก็ยังเห็นว่ามีมาตลอดนะครับ เดี๋ยวมีมาขายของบ้าง เดี๋ยวมีคนมาขอทานบ้าง ด้านนี้เป็นฝั่งของ ศูนย์การค้าตะวันนานะครับผมดูแล้วมีการปรับปรุงนะตรงนั้นเป็นห้องกระจกนะครับเห็นมีคนกำลัง ปรับปรุงพื้นที่อยู่ น่าจะทำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ด้านล่างนี่ก็มีร้านค้า มีขายอาหารนะครับผมก็เคยเข้ามา ทานอาหารด้านล่าง ตรงศูนย์การค้าตะวันนาเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างของศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ตรงนี้เป็นแยกแฮปปี้แลนด์ การจราจรนี่ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเมื่อก่อนนี่มาถ่ายทำคลิปนะรถไฟฟ้าเนี่ยรถติดขัดมากๆเลย หลังจากงานก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับผมดูว่าการจราจร คล่องตัวเลยนะ ก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์การค้าเดอะมอลล์ เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนนะครับเขา มีการตกแต่ง ทางเข้านะครับ บริเวณลานกิจกรรมตรงนี้นะ ทางศูนย์การค้าเดอะมอลล์นะครับก็เป็นคนจัดสร้างนะ แล้วก็เป็นที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ ก็มักจะมี การปรับแต่งนะครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะให้ดู บรรยากาศสวยงามนะครับ ก็จะอยู่บริเวณทางเชื่อมนะระหว่างสกายวอล์กนะครับแล้วก็ศูนย์การค้า ก็มักจะเป็นจุด นั่งพักนะครับหรือว่าจุดเช็คอินถ่ายภาพถ่ายรูป ตรงนี้ก็เรียกว่าสกายพาร์ค เดี๋ยวผมเดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินออกมาจากเดอะมอลล์นะเดอะมอลล์จะอยู่ ด้านขวาของผมนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น เอ็นมาร์คพลาซ่านะ เอ็นมาร์คพลาซ่าเนี่ยนะครับชื่อเดิมก็คือห้างน้อมจิต ห้างน้อมจิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกนะครับ ที่เปิด ในย่านบางกะปินี่เลยนะ อันนี้ก็เป็นศูนย์การค้าเดอะมอลล์นะครับซึ่งมีการปรับปรุงใหม่นะ ก็สวยงามกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เขาก็ปรับปรุงในช่วงที่รถไฟฟ้ามานี่แหละ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นเอ็นมาร์คพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกนะครับในย่านบางกะปิ อดีตนะครับก็คือน้อมจิตนะห้างน้อมจิต เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆนะบริเวณสกายวอล์กนี่ก็มีเชื่อมห้างโลตัสนะครับ เชื่อม ห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับแล้วก็ไปเชื่อมลงแถวๆลำสาลีได้ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับเนี่ยไปพันทิพย์พลาซ่าไปโลตัสนะครับไป เอ็นมาร์คพลาซ่า ย่านบางกะปิก็ถือว่าเป็นย่านที่มีการพัฒนาผมดูแล้วก้าวกระโดดเหมือนกันนะ ใครจะไปเชื่อนะครับจากอดีตทุ่งบางกะปินะ ก็จะกลายเป็นย่านบางกะปินะครับที่มีความคึกคัก มีการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ ย่านบางกะปินะครับก็เป็นย่านการค้าแห่งหนึ่งนะในเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับมีศูนย์กลางอยู่บริเวณตลาดบางกะปิ ก็จะมีตลาดย่อยนะครับรวม5ตลาดด้วยกันนะก็เป็นของกรุงเทพมหานคร2ตลาดก็ได้แก่ตลาดบางกะปิแล้วก็ตลาดบางกะปิ3แล้วก็มีตลาดของเอกชนนะครับ3ตลาด ก็คือตลาดลาดพร้าว123ตลาดนัดบางกะปิ ตลาดอาภาพร แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าได้แก่เดอะมอลล์แมคโครโลตัสตะวันนาและพันทิพย์พลาซ่า ในอดีตนะครับหรือจะพูดว่าสมัยโบราณก็ได้นะเมื่อก่อนย่านนี้นะครับก็คือทุ่งบางกะปิ เมื่อก่อนเป็นทุ่งกว้าง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งหลวงที่มีอาณาเขตบริเวณนะครับตั้งแต่ด้านใต้ของกรุงศรีอยุธยา ลงมาจนถึงกรุงเทพมหานคร ก็จะเป็นป่าประเภทป่าบึง มีสัตว์ป่าหลายชนิดตั้งแต่เสือช้างกระทิงเก้งกวางเนื้อทรายแล้วก็เนื้อสมัน ทั้งยังเป็นที่อยู่ของ นกน้ำนานาชนิดในเขตทุ่งหลวงนี้นะครับไม่มีผู้คนเข้าไปอาศัยนอกจากชายขอบนะครับ จนเมื่อในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามได้ทำสงครามเพื่อขจัดอิทธิพลของยวนที่เข้ายึดครองเขมร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จึงโปรดเกล้าให้ขุดคลองแสนแสบ หลังจากนั้นนะครับก็จึงเริ่มมีผู้คนนะ อพยพเข้ามาอยู่อาศัยนะครับมากขึ้นมากขึ้น ทุ่งบางกะปิ มีพื้นที่กว้างขวางมากครอบคลุมทั้งย่านคลองจันทร์และย่านที่เป็นต้นทางของถนนสุขุมวิทในปัจจุบัน ก็ถูกบุกเบิกเป็นท้องนา ส่วนทุ่งบางกะปิย่านคลองแสนแสบจากคลองหนองจอกออกไปบริเวณทุ่งแสนแสบต่อกับตอนใต้ของทุ่งรังสิตก็ยังปรากฏว่ามีช้างป่าอาศัยอยู่เมื่อพ.ศ. 2431 มาสำรวจอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2438 ได้กลายเป็นชุมชนที่อยู่ของชาวบ้าน และแหล่งเพาะปลูกไปแล้วส่วนช้างป่านะครับก็ถูกขับไล่ออกไปจนไม่เหลือ บริเวณคลองแสนแสบ ก็มีเรือขาวนะครับโดยบริษัทนายเลิศ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากส่วนตามรายทางก็มีตลาดเกิดขึ้นริมคลองหลายแห่ง รวมถึงตลาดบางกะปิ บางกะปิย่านคลองจันทร์เริ่มโด่งดังขึ้นหลังจากมีการตัดถนนลาดพร้าวและถนนรามคำแหง เกิดเคหะคลองจันทร์ขึ้นมาเมื่อครั้งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งแรก สำหรับการค้าขายนะครับตลาดสดบางกะปิแต่เดิมก็เป็นเพียงร้านเล็กๆ 2-3 ร้าน จนเมื่อปีพ.ศ. 2505 สุขาภิบาลบางกะปิก็ได้จัดสร้างอาคารและตลาดสาธารณะขึ้นบนพื้นที่ 5 ไร่ 31 ตารางวา ก็ได้เปิดทำการเมื่อปีพ.ศ. 2507 ขณะเดียวกันเอกชนก็ได้สร้างอาคารพาณิชย์จำนวน 13 ห้อง และเปิดขายในปีต่อมาจนพ.ศ. 2511 ถึงพ.ศ. 2520 ห้างสรรพสินค้าน้อมจิตปัจจุบันก็คือศูนย์การค้าเอ็นมาร์คพลาซ่าได้เข้ามาดำเนินการเป็นแห่งแรกในย่านนี้ขณะเดียวกันก็มีตลาดสดเพิ่มรวมเป็นตลาดสด 3 แห่ง และในปีพ.ศ. 2521 ถึง 2530 เกิดห้างสรรพสินค้าบางกะปิต่อมาก็คือห้างซุปเปอร์เซฟมีการเปิดตลาดแฮปปี้แลนด์เพิ่มอีกแห่ง ย่านบางกะปิก็จึงเริ่มขยายไปทางด้านทิศตะวันตกขณะที่แยกลำสาลีหรือด้านทิศใต้ของคลองแสนแสบเริ่มมีการขยายตัวของอาคารพาณิชย์และหมู่บ้านจัดสรรเช่นกัน ระหว่างปีพ.ศ. 2531 และปีพ.ศ. 2540 ย่านบางกะปิก็มีห้างสรรพสินค้าเพิ่มขึ้นก็คือห้างแมคโครเดอะมอลล์บางกะปิห้างสรรพสินค้าบางกะปิคอมเพล็กซ์และห้างดีเซมเบอร์รวมถึงตะวันนา และช่วงปลายปีพ.ศ. 2545 ห้างเทสโก้โลตัสก็ได้เข้ามาเปิดกิจการในย่านบางกะปิ ซึ่งเป็นการลงทุนกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สำหรับการเดินทางนะครับ ปัจจุบันการคมนาคมก็มีทางบกแล้วก็ทางน้ำโดยทางน้ำมีเรือโดยสารคลองแสนแสบส่วนทางบกก็เชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญ ก็คือถนนรามคำแหงถนนลาดพร้าวถนนศรีนครินทร์ ถนนนวมินทร์และก็ถนนเสรีไทย ก็เป็นปลายทางของรถประจำทางบริเวณตลาดแฮปปี้แลนด์และเป็นท่ารถตู้ มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเปิดให้บริการ และเร็วๆนี้ก็จะมีรถไฟฟ้ามหานคร สายสีส้มเข้ามาเชื่อมต่ออีกหนึ่งสาย จากอดีตนะครับทุ่งบางกะปิ ปัจจุบันก็กลายเป็นย่านบางกะปิที่มีความเจริญแบบก้าวกระโดดมีตึกสูงที่พักอาศัยนะครับผุดขึ้นมามากมาย พร้อมการเดินทางที่สะดวกสบายและหลากหลายทางเลือก ก็เป็นอีกย่านหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณลานกิจกรรมนะครับ บนสกายวอล์กนะ เขาก็จะทำลานกิจกรรมนะครับประมาณ 2-3 จุดนะก็จะมีตรง สามแยกบางกะปินะครับสี่แยกบางกะปิและตรงช่วงข้ามคลองแสนแสบนะครับ ก็ทำเป็นลานกิจกรรมไว้ให้นั่งพักผ่อน ก็มีทางเชื่อมนะครับสำหรับ ที่จะลงไปด้านล่างนะทางเดินสองฝั่งนะครับของริมคลองแสนแสบ เราลงไปได้นะครับเราไปเชื่อมต่อกับเรือโดยสารก็ได้นะครับโดยทางลงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จัดว่าเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับ เป็นลานกิจกรรมกว้างๆเลยนะ แต่ด้านข้างนะครับมองออกไปไม่ก็เห็นคลองนะเขา กั้นพื้นที่ไว้นะครับ มีเป็นที่กั้นไว้นะครับก็มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นด้านล่างนะ ตอนนี้ผมเดินมาถึง แยกลำสาลีนะครับ ตรงข้ามก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มตอนนี้งานก่อสร้างก็เสร็จแล้วนะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้ม แต่ว่ารอขบวนรถนะครับที่จะมาเปิดให้บริการ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วก็สายสีเหลืองเลย ก็เปลี่ยนไปมากนะครับสำหรับทุ่งบางกะปิในอดีตนะปัจจุบันก็เป็นย่านบางกะปินะครับที่มีการเดินทางที่สะดวก แล้วก็จะมีความเจริญเติบโตที่ผมเรียกว่า ก้าวกระโดดเลยนะครับ ต่อไปก็คงจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้นะสำหรับย่านบางกะปิ ก็นำมาฝากกันนะครับ จากทุ่งนา ท้องน้ำคลองแสนแสบ อดีตเรื่องราวที่ยาวนานกับความเจริญนะครับที่มาเปลี่ยนแปลง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ